อย่าลืมติดตามชม Doraemon The Movie ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ
ตอน ฉันธนาธาราจันทร์นะคะ พากย์เป็น โดราเอมอนค่ะ
สันสนีวัฒนานุกูล โนบิตะครับ ชอบทุกภาคอะค่ะ เอ่อโดยเฉพาะภาคนี้เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วนะคะ มีความสนุกสนานแล้วก็เอ่อได้รู้จักไดโนเสาร์หลายๆพันธุ์มีทั้งน่ารักน่ากลัวเอ่อแล้วบางทีตัวโนบิตะเองเนี่ยเขาก็อยากจะเอ็นดูอะอยากเลี้ยงไดโนเสาร์บ้างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันเลี้ยงไม่ได้
อือฮะ
มันก็เป็นความฝันของเด็กทุกคนนะคะ
ใช่ โดราเอมอนก็จะน่าเบื่ออยู่เรื่อยเลยแหละ แต่ก็ตามใจ
อืม
โนบิตะเนาะ
ก็นี่สิ
อืม <chuckles>
มาผจญภัยกันยุคไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> จะว่าไปนะคะเด็กๆเนี่ยเขาจะชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นการรวมไดโนเสาร์เนี่ยหลายพันหลากหลายมากมีทั้งน่ารักทั้งน่ากลัวคิดว่าถูกใจเด็กๆแน่ๆว่านะ
อืม <chuckles> ใช่เขาดูแล้วเขาคงตะลึงตึง ๆ กันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาจะส่วนมากแล้วเขาจะรู้ชื่อไดโนเสาร์หมดเลยเด็กๆอะประสบการณ์ร่วมกันเหรอคะก็คือการพากย์หนังนี่แหละเราก็เริ่มพร้อมๆกันนะนะ
<chuckles> ใช่
พากย์มาก็ดังมันก็มาจากเอ่อช่องเก้าการ์ตูนนั่นแหละแล้วฉันทนาสันสนีเงี้ย
<chuckles> อา มันก็ทุกเรื่องเราก็มีอยู่ด้วยกันตลอดอะ
คู่กัน อ๋อรู้สึกว่าเราจะสนิทกันมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วนะ <laughs>
สนิทกันมากแล้วค่ะ มันอยู่กันมาหลายสิบปีแล้วอะ
เราเป็นเพื่อนกันมาห้าสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนยังเท่ากันในหนังเลยอะ
<chuckles>
<laughs> ยังเป็นเด็กอยู่เลย
เออ เหมือนเราจะเป็น DORAEMON ไปแล้วเวลาเนี้ยพากย์เสียจน
เออ
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้างที่ถูกว่าเป็นทานุกิเป็นแรคคูนอยู่ตลอด
น่าจะโดนให้เขาว่าหรอก เพราะเราก็เหมือนอยู่แล้วนี่นา ไม่เป็นไร เราไม่โกรธ เราชอบ <chuckles>
โนบิตะที่สอบได้ศูนย์คะแนนเกือบทุกครั้งเลย อันนี้ตั้งใจหรือเปล่าครับ
อ๋อมันไม่ใช่ชอบใจแล้วครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นเด็กขี้เกียจขี้เกียจทำการบ้านขี้เกียจทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเวลาสอบก็ต้องได้ศูนย์อยู่ดีแหละครับสำหรับโนบิตะนะก็ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ก็ยังขี้เกียจเหมือนเดิมแล้วก็ยังชอบใช้ของวิเศษของ DORAEMON เหมือนเดิม
<chuckles>
ทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> คือ
มันก็เหมือนเดิมนะ โดราเอมอนก็น่าเบื่อเบื่อ เบื่อโนบิตะอยู่เรื่อยเลยเนาะ <chuckles> รำคาญเออ
มันเป็นบุคลิกของเขาอะนะรำคาญแต่ก็ให้ของวิเศษทุกครั้งอะ
ใช่ แต่ก็ช่วยอยู่เรื่อยอะเนาะ
อยากจะพากย์เป็นตัวอะไรเหรออยากจะพากย์เป็นตัวใจแอนเพราะว่าใจแอนน่ะตัวใหญ่แล้วก็แบบเสียงดังแล้วก็ชอบแหย่คนอื่นน่ะโนบิตะนายมานี่เลยมาให้ฉันอัดซะดีๆอืม
น้าติ๋มเหรอ โอ้ อยากจะเป็นนางเอกมั่งอะ อยากจะเป็นชิซุกะอะ นะ ได้เสียงหวาน ๆ นะ
อ่ะถ้า
โนบิตะ
ชิสกะ
นี่เธอจะไปไหนอะ คอยฉันเดี๋ยวสิ
เฮ้ยได้เลยไปด้วยกัน
ไปเลย
<laughs> อย่าลืมนะครับปีหนึ่งเราจะพบกันสักทีกับภาพยนตร์เรื่องใหญ่ของ DORAEMON เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชม DORAEMON The Movie The Movie <laughs> อย่าลืมติดตามชม DORAEMON The Movie ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะให้ได้เลยนะครับ
ขอให้ DORAEMON น่ะเป็นขวัญใจของน้องๆตลอดไปเลยนะครับ
消えない小さな炎を一つ一つ増やしながら。